จะมารีวิวสินค้าวันนี้ลุงอ้วนก็ซื้อ ปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มลูกลอยปั๊มน้ำมัน Honda Click 110i ทำไมนะครับ ก็คือ เป็นมีอาการแบบว่าเกไม่ขึ้นแต่ว่าปั๊มติ๊กไม่เสียเพราะว่า ปั๊มติ๊กกับ ไอ เนี่ยไอตัวลูกลอยเนี่ยมันอยู่คู่กัน ถ้าซื้อยกชุดมันจะแพง อันนี้ลุงสั่งจาก Lazada นะครับ ลูกลอยชุดหนึ่งก็เบ็ดเสร็จส่งด้วยก็500พอดี ก็เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับว่า เราจะเปลี่ยนยังไงจะพาไปเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราจะมาแกะดูกันนะครับเป็นยังไง หลังเราแกะออกมาแล้วครับจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่คือทำ มีหน้าที่โยกขึ้นโยกลงอย่างนี้นะครับเนี่ย น้ำมันจะเต็มน้ำมันจะลดก็คือตัวนี้นะครับจะมีระบบ อยู่ข้างในนะครับ เป็นคล้ายๆแบบ เข็มนาฬิกาถูกันกับสายไฟ อันนี้จะเป็นสายกาวนะครับ แล้วก็เวลาที่เราถอดจาก ปั๊มติ๊กนะครับ ก็จำสีไฟให้ได้นะครับสีดำก็จะอยู่ด้านในนะครับ สีแดงอยู่ด้านนอกเนี่ยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเรา ว่างเราจะไปเสียบกันให้ดูนะครับ แล้วเรา หลังจากที่เรา สั่งตัวนี้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ลูกลอยมาแล้วนะครับ คลิกนะครับคลิก110นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ นี่นะตัวนี้ เราก็ได้มานะคือลูกลอยตัวนี้ของเก่ามันเสีย มันหลุดออกไปในถังนะ เวลาเราจะถ่าย แล้วเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็จำสายนะของเขาก็จะมีสีแดง สีแดงอยู่ทางข้างในนะสีแดงนี่ สีแดงอยู่ในเห็นไหมสีแดงอยู่ใน สีดำอยู่นอกสีดำจะมีช่องขาวๆเนี่ยนะก็เสียบตามนี้ไป แล้วก็เวลาเราปิดแล้วก็ ดูโอลิงให้ดีหน่อย ให้โอลิงเข้าขอบถังพอดีนะ แล้วก็จะมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งคือถอดตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้นะถอดตัวนี้ออก เนี่ยในเจ้าฝาตัวนี้มีน็อตถัง แล้วก็จะมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งเห็นไหม ตรงนี้จะถอดยากหน่อยเพราะว่าเราจะต้องถอดกาบแต่นี่ผมไม่ถอดกาบก็เลย ตะแคงเอาใช้คีมล็อกบีบออกมาค่อยๆบีบออกมา เพื่อไม่ต้องถอดกาบเดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับ ประกอบเข้าไป หลังจากเราถอดมาตัวเก่าออกแล้วเราก็จะมาประกบตามรูปนี้เลยนะครับ เข้าล็อกของเขา นะ จะมีตัวล็อกอยู่3อัน เราบีบให้เข้ากันนะครับ โอเค หลังจากประกอบเข้าล็อกกัน3ล็อกกัน1 2 3นี่นะครับ แล้วก็ เสียบสายให้ถูกนะครับ สายก็ สายดำอยู่แถบนอกนะ สายแดงอยู่แถบใน เดี๋ยวเราไปประกอบกันดู เดี๋ยวเราจะมาเทสดูนะครับ ตามทำงานนะครับ มาดูเกนะครับ ตอนนี้เราทำลงดู เกที่ว่าเสียขึ้นไหม ขึ้นแล้วเห็นไหม เนี่ยขึ้นแล้วโอเค แสดงว่าใช้ได้นะครับ นี่เรากดขึ้นมาเต็มเลย โอเคน้ำมันขึ้นมาเต็มเห็นไหม เนาะ โอเค แค่นี้เราก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ งบประมาณก็ทั้งสั่งด้วยทำเองด้วยก็ตกอยู่ประมาณ500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ปั๊มติ๊ก ถ้าเกิดเกจ์น้ำมันไม่ขึ้นหรือมีปัญหาอะไรไม่ต้องซ่อมนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนง่ายกว่า ถ้าซ่อมมันจะมีขาหนูและขาตีนผีมันสั้นไป มันก็เลยทำให้ ซ่อมเกจ์น้ำมันก็จะขึ้นไม่เต็มอ่ะ บางทีก็ตกไม่ตกอะไรประมาณเนี้ย ขึ้นแต่แบบขึ้นไม่ปกติอ่ะ สู้เปลี่ยนอย่างนี้ดีกว่า โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ Honda Click 110i นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ปั๊มติ๊กไม่เสีย แต่ว่าเกจ์น้ำมันไม่ขึ้น เปลี่ยนตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ